สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่วัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์อาหารในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์ลาหูกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะให้นะคะ คุณลุงแก้วได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้แนะนำผู้ช่วยด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีผู้ช่วยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงได้แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับผมเป็นคนชาติพันธุ์นะครับชื่อแก้วนะครับ ก็ขอน้องแนะนำอีก ตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแสนเปาปินครับ
นะคะ ก็คือลุงแก้วกับพี่แสนนะคะ เราก็จะมาแนะนำเมนูอาหารนะคะของกลุ่มชาติพันธุ์นะคะลาหูนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
ในวันนี้นะคะลุงแก้วจะมานำเสนอในส่วนของเมนูอะไรคะวันนี้
ครับเมนูหมูสับหลามกระบอกไม้ไผ่นะครับ
หม
เป็นเมูนูของชมชาติพันธุ์ชนเผ่านะครับ
ค่ะ
ค่ะหมูสับหลาม
อ๋อ
หลามไม้กระบอก
ไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่นะคะหมูสับหลามกระบอกไม้ไผ่นั่นเองนะคะ
ไม้ไผ่
ใช่ค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
นะคะเราไปดู ขั้นตอนการทำแล้วก็วัตถุดิบต่างๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะน่ากินน่าทานขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ครับ
เรามาดูนะคะ วัตถุดิบกันเลยนะคะ ในการทำหมูหลามไม้ไผ่นะคะ จากกระบอกไม้ไผ่นะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างที่สำคัญที่ทำให้รสชาติของหมูหลามเนี่ยอร่อยนะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงแก้วนะคะ ก็พี่แสนแนะนำเลยค่ะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ดูนะคะคุณแก้ว
ครับอันดับหนึ่งนะครับก็ หมูนะครับแล้วก็เราสับนะครับสับแล้วก็ให้ละเอียดก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ มาใส่จาน
ค่ะ
นะครับก็ หลังจากนั้นก็เราก็ หาเครื่องปรุงนะครับ สมุนไพรไม่ว่า
อันนี้คือ
หอม
กระเทียมนะคะ
ขิงกระเทียม
นี่นะคะ
นะครับ ก็มีตะไคร้
ตะไคร้นะคะนี่คือตะไคร้นะคะ
นะครับมีตะไคร้ นะครับ
อันนี้นะคะอันนี้
ครับหอมกับผักชีกับมีสมุนไพรรวมด้วยนะครับ
อ๋อ มี สมุนไพรร่วมด้วยนะคะอันนี้หอมนะคะ
ครับครับ
แล้วก็
ผักชี
ผักชีนะคะ นี่นะคะ มีสมุนไพรอยู่ในนี้ด้วย
สมุนไพร
ครับครับ
นะคะ มีหลายอย่างไหมคะในนี้สมุนไพรหลายอย่างอ๋อแล้วก็เราก็มาสับให้ละเอียดนะคะแล้วก็รวมๆกันไปนะคะนะคะ
หลายอย่างครับ ใช่ครับเพราะมาเฉลี่ย ครับ
ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วมีสมุนไพรอีกแล้วนะคะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
นะคะในนี้
อันนี้นะคะลุงแก้ว
อันนี้พริกสดนะครับ
พริกสดค่
พริกสดโอ้
นะครับ
ะ
โหนี่นะคะ หั่นยิกเลยนะคะนี่โอ้
นะครับ
เพิ่มความแซ่บ
เพิ่มความแซ่
ค่ะ
แซ่บ
บนะคะว้าว นี่นะคะ
หลังจากนั้นก็เราก็มาเทใส่รวมกันแล้วก็
และนี่
เรียกว่ายังไง
ขยำ คนผสม
ขยี้และขยำผสม
ผสมกันนะคะ
กัน
อันนี้ก็
นะครับ
เป็นวัตถุดิบนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ใช้ในการทำหมูหลามจากไม้ไผ่
หมูหลาม
ค่ะ
ที่สำคัญคุณลุงขาดไปอีกหนึ่งอย่างค่ะที่สำคัญเลยคือ
นี่เลย
นี่นะคะ
เรียกได้ว่าเขาเป็น
กระบอกไม้ไผ่
ขาดไม่ได้ยกมาโชว์เลยนะคะนี่เราจะต้องใส่มันลงไปในนี้นะคะนี่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือกระบอกไม้ไผ่นั่นเองนะคะ
กระบอกไม้ไผ่ที่จะใส่หมูหลามลงไปนะคะ
หมูหลามเหมือนข้าวหลามแถวที่เขาเผาข้าวหลามอะไรกันอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ใช้กระบอกที่ใช้นะคะนี่นะคะ
ลุงแก้วคะงั้นเดี๋ยวหนูขอสอบถามว่ากระบอกไม้ไผ่เนี่ยเราต้องมีการเลือกหรือคัดสรรอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อเราต้อง
ค่ะ
ถ้าเราจะ
เอาหมูไผ่
หมู จะเผาเนี่ยเราต้องไม่ใช่ต้นแก่ๆนะครับมันต้องดูต้นที่เหมาะสมให้มันไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปอะไรในทำนี้นะครับ
ใช่ค่ะโอ้ที่สำคัญเหมือนมันจะต้องมีใยอยู่ข้างในอย่างนี้ด้วยใช่ไหมจะต้องมีใยอยู่ข้างในอย่างนี้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่
เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะของกลุ่มชาติพันธุ์ลาหูที่จะต้อง
นะคะ ใช่ค่ะ
มีการคัดสรรตั้งแต่การเลือกกระบอกไม้ไผ่ที่จะมาใส่หมูหลามแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปดูกันค่ะว่าขั้นตอนการทำหมูหลามกระบอกไม้ไผ่จะอร่อยแล้วก็ออกมาน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
มานะคะจะเป็นขั้นตอนวิธีการทำหมูหลามนะคะจาก
ค่ะ
ครับ
กระบอกไม้ไผ่นะคะว่าเรามีขั้นตอนการทำแบบไหนบ้างเดี๋ยวให้คุณลุงนะคะคุณลุงแก้วแล้วก็พี่แสนเนี่ยเรียงลำดับทีละขั้นตอนก่อนเลยนะคะว่าเราจะต้องมีการทำแบบไหนก่อนนะคะก่อนที่จะ น้องเนี่ยจะไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
กระบอกไม้ไผ่
นะคะเดี๋ยวให้คุณลุงแสน
สาธิตได้เลยค่ะ
นะคะ
ครับครับ
พี่แฟน
ตอนแรกต้องใส่เกลือก่อนครับ
ใส่เกลือลงไป
เกลือนะคะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ
ตามใจชอบเนาะ
ตามใจชอบนะคะ
ครับ แล้วก็ใส่รู้ดีครับ
รสดีนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะอร่อยนะคะ
ครับ
ผงปรุงรสไป
แล้วก็
ต่อไปค่ะ
ชดนิดหน่อย
ผงชูรสนะคะ
ครับ
ผงชูรสใส่ลงไปนะคะ
แล้วก็ใส่พริก
ใส่พริกลงไปนี่นะคะคือพริก
ค่ะ
นี่ค่ะพริก
เราจะเริ่มใส่
เริ่มแล้วเริ่มมีเครื่องลงมาแล้ว
สวัสดีสวัสดี
แล้วหอมผักชีครับ
นะคะ
หอมผักชีแล้วก็ยาสมุนไพรผสมไว้
ค่ะ อ๋อหอมผักชีและยาสมุนไพรต่างๆนะคะใส่ลงไปโอ
โอ้โห้ แน่น
เต็ม
แล้ว
แน่นมากเลยค่ะเครื่องแน่นมาก
ดูไปดูมาก็เหมือนลาบหมูเหมือนกันนะคะเนี่ย
ตะไคร้ครับ
ตะไคร้
ตะไคร้นะคะโอ
ตะไคร้ค่ะ โอ้
นี่ค่ะ
ละเอียดยิบนะคะ
แล้วกระเทียมกับ
ขิง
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 กระเทียมกับ
ครับครับกระเทียม
กระเทียมกับขิง
ขิงนะคะ
กับขิงนะครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวขอโชว์กล้องหน่อยนะคะนี่นะคะส่วนผสมต่างๆก็จะอยู่ใน
โอ้
น่ากินมาก
กล่องเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
ครับ
เราคลุกให้มันเข้ากันผสมให้มันเข้ากันนี่นะคะโอ้โห
ครบ ครับให้เข้ากัน
คลุกบ้างขยำบ้างแล้วแต่นะคะ
ขยำบ้างนะแล้วแต่คำเราเลยนะคะ
ให้มันเข้าเนื้อ
ให้มันเข้าไปใน
เข้ามัน
ให้มันเข้าใช่
เนื้อ
นะคะนี่นะคะ
ถ้าเราใช้ช้อนเดียวนี่ก็ไม่ถึงไม่เข้ากันครับ
อ๋อมันไม่เข้าไปในเนื้อไม่
ครับครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ต้องใช้มือเท่านั้นนะคะใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะโอ้โห
ครับใช้มือ ครับใส่ถุงมือ
เรียบ นะคะ
โอ้กลิ่นหอมเริ่มทะลุแมสมาแล้วนะคะตอนนี้
นี่นะคะ โอ้อันนี้คือ
<laughs> กลิ่นเครื่องปรุงคือแบบทะลุแมสมาเลย
ใช่ใช่
อันนี้เข้าเครื่องแน่นอนนะคะเพราะว่าดูจากการเกร็งของแขนแล้วนะคะ
ครับครับครับ
นะคะ
มีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะคะพี่แสนบอกเต็มที่เพื่อ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะคะ
ต้องให้มัน
วันนี้
ใช้เวลาในการคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากับเนื้อหมูเนี่ยพอสมควรนะคะ นะคะ
เราต้องใช้เวลานานไหมคะในส่วนของขั้นตอนการขยำนี้หรือว่าแค่พอเข้ากันก็ใช้ได้แล้ว
พอเข้ากันก็ใช้ได้แล้วนะครับ
พอเข้ากันก็ใช้ได้เลยนะคะเราจะได้หมูหลามของเราแล้วนะคะ
แล้วแต่ดู ครับครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะคะ พี่แสนบอกว่าได้แล้วการันตีนะคะ
หมอเสีย ดูให้ดูเลยให้ดูครับ
มันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่เหมือนลาบเนาะ
หน้าตา ใช่ค่ะอุ้ยแต่กลิ่นหอมนะคะ
แต่ว่าส่วนผสมเขาก็จะมีความแตกต่างไปนะคะ
ถูกต้องค่ะ
นะคะนี่จะเป็นหมูหลามนะคะ
ขั้นตอนต่อไป
ต่อไป ต้องทำไงต่อคะ
ใส่
สกบอกเขาเรียก
มีกระบอกไม้ไผ่ของเรานะคะที่
เป็ด
ค่ะ
เตรียมไว้ จับขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ
เราใส่
ใส่ลงไปปั้นแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ ปั้นนะคะใส่ลงไป
ดิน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 ดิ
นะคะ ใช่ค่ะ
เอาเขียงอะ
นขอเขียนก่อนให้กระทุบกระทุบเข้า
หมูหลามกระบอกไม้ไผ่
นะคะนี่นะคะ
เป็นอาหารของกลุ่มชาติพันธุ์ลาหูนั่นเอง
ลาหูครับ
ใช่ค่ะ
สามารถไปเขาเรียกว่าอะไรนะคะติดตามนะคะไปลองไปชิมได้นะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับได้
คะ
และที่สำคัญนี่คือเผากินตลอดทั้งปีเลยสามารถอ๋อทั้งปีเลยใช่ไหมคะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเทศกาลอะไร
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับครับ ครับครับ
อ๋อก็คือสามารถเผากินได้ตลอดนะคะอยากกินตอนไหนก็จัดเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็วิธีการเผานะคะก็จะมาดูกันว่าเผาแบบไหนนะคะ
ถูกต้อง ครับครับ
ตอนนี้เขย่า
แน่นๆ
ขยับครับขยับขยับให้แน่นก่อน
ให้แน่นให้แน่นก่อน นะคะ นี่นะคะ
แล้วก็ใส่ไปจนกว่าจะเต็มเนาะเรา
เต็มครับครับ
เต็มนะคะ อ้าวนี่นะคะ
ได้แล้วครับ
นี่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้กล้องดูสักนิดนึงนะคะ
ขันตกกระมันเนาะ
ให้เห็นภาพชัดเจน
นี่นะคะไม่ต้องใส่จนเต็มมากนะคะนี่นะ
Kita
คะ
mati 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 masih ya. Oh iya coba. Saya kipi ngalang lah.
ค่ะ โอ้ นะคะอีกหนึ่งกระบอกนะคะอีกหนึ่งกระบอกนะคะอันนี้ได้แล้วหนึ่งกระบอกนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกนะคะกระบอกไม้ไผ่ของเราเนี่ยก็ต้องมีการเลือกนะคะ
ใช่นะคะ
ใช่
เลือกเลยไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไป
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะต้องมีการเขาเรียกว่าเกาแต่งด้วยนะคะ
ใช่นะคะสวยงามนะคะ
สวยงาม
เดี๋ยวรอ
กลิ่นก็ยังหอมนะนี่ขนาดยังไม่ได้ทำการเผานะคะคุณผู้ชม
<laughs> ทะลุแมสเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราคิดดูว่าถ้าผ่านไฟร้อนๆเนาะ
โอ้โห หิวอีกแล้วนะคะเรานะคะ <laughs> นะคะ ใส่ไปเลยนะคะนี่
ทุบทุบครับ
กระแทกกระแทกลงไปนะคะ
เพื่อความแน่นเพื่อความ
โอ้ ใครที่สนใจก็ดูวิธีการแล้วก็สามารถที่จะนำไปทำได้นะคะได้แล้วนี่
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ต่อไปคะต่อไปเรา
ได้แล้ว
มาสองกระบอก
ทำอะไรดีคะลุงแก้ว
เดี๋ยวขอถามนะคะคือปกติเห็นข้าวหลามเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรมาอุดมาอะไรเงี้ยไว้อันนี้ต้องใช้
ใช่ใช่มีครับ
ต้มใบ
ไหมคะ
อันนี้ก็ต้องใช้ใบตอง
ใบตอง
ครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับใบตอง
กันหมูมัน
เหมือนกัน
ไหลกลับมา
ใช่อ๋อนี่นะคะอันนี้คือที่เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
เหมือนกันเลยต้องอูดครับต้องอูด ครับ ครับครับใช่ครับ
คล้ายๆกับข้าวหลามของ
ขอบคุณค่ะ
ภาคกลางนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการม้วนใส่นะคะ
ก็ม้วนไปให้แน่นๆ
ม้วนต้อง ต้องแน่นมากไหมคะ
ไม่แน่นมากก็ได้
อ๋อแค่นี้ก็อยู่เหรอคะอ๋อแค่นี้ก็อยู่นะคะ
ครับอยู่
มันไม่มีการฟูเนาะถ้าเป็น
ครับครับครับ
ข้าวหลามมันจะฟูขึ้นแต่นี้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
หมูมันเป็นเนื้อสัตว์นะคะก็จะอย่างนี้
ฟูเป็นหมูนะคะ นี่นะคะ ได้ใส่เข้าไปยัดลงไปแบบนี้เลยนะคะ
ยัดหมูเสร็จแล้วนะคะทำการปิดกระบอกไม้ไผ่หลังจากนั้นค่ะ
ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็
ต้องล้างครับ
อันนี้จริงๆเราเผาเหมือนกับ
ค่ะ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามเนาะอันนี้มันเราสาธิตแค่นั้นเองจริงๆเราไม่หลามในเตา
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ที่จริงมันต้องเป็นเตายาวๆเนาะลุง
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
แก้ว
ใช่
คะที่ว่าก่อขึ้นตามพื้นแล้วก็จะใช้ไม้
เออใช่ใช่
ต้อง
ใช่
ไม้ค่ะแล้วก็วางเรียงกันใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่
ใช่
ซึ่งหมูหลามเนี่ยปกติแล้วทำกันหลายกระบอกไหมคะต่อครั้งที่กินหรือว่าตามจำนวนที่เราอยากจะกินเราก็ทำไป
อ๋อสำหรับเราทำกินในครอบครัวก็กระบอกเดียวก็โอเคแล้วนะครับอ่า
ตอนปีใหม่กับกิน
อ๋อ
อ่า
ข้าวใหม่นี่ทำเยอะๆแล้วก็ไปแบ่ง
อ่าเวลา
อ๋อแจก
อ่า
เพื่อนบ้าน
จ่ายแบ่งเพื่อน
ครับ
ใช่ใช่ใช่
บ้านนะคะถ้าเป็นเทศกาลปีใหม่
ไปกิน
ใช่ใช่ถ้ามีเทศกาลก็เป็นแบบ
รวมกันที่งาน
อ๋อ
นั้น
ค่ะก็ทุกหมู่บ้านหรือว่าอะไรนี้ก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมคะที่ไปแบ่งปันกันแล้วแต่สูตรว่าจะทำแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ครับใช่
ครับ
นี่นะคะก็เป็นขั้นตอนนะคะของการทำหมูหลามจากกระบอกไม้ไผ่นั่นเองนะคะ
ใช่
คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้องเนี่ยสุกก่อนนะคะเราก็จะมาดูกัน
กลิ่นหอมของการเผาเริ่มมา
กินเอา มาเริ่มมาแล้วหมายถึงแค่ที่ไหม้หรือเปล่าคะ <laughs> นะคะข้าวหลาม
ระหว่างนี้เราต้องแบบคอยดูคอยจับไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คอยดูคอยกลับใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็จะ รอน้องให้น้องสุกก่อนเนาะนะคะเดี๋ยวเรารอมันนานไหมคะเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเตานี่ใช้เวลานานหน่อย
อ๋อค่ะแล้วถ้าเป็นแบบตั้งแบบที่คุณลุงเผาเลยตามปกตินี่คือนานไหมคะ
อ่า เออ เออเพราะว่าไฟมันแรงรถ
ถึงว่ามัน
เป็นแบบนั้นลักษณะ
ประมา
จะเรานะ
ณกี่ชั่วโมงถึงชั่วโมงไหมคะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ประมาณ
ครึ่ง
20 กว่านาทีน่าจะได้
20กว่านาทีก็ได้กินแล้วนะคะ
ครับครับถ้าไฟแรง
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเอ้ยกระบอกเนี้ยสุกแล้วใช้ได้แล้วเราดูจับอะไรได้บ้างคะ
อ๋อ
ต้องดู
ถ้าแบบคนเผาไม่เป็น
คนที่
ๆมันต้องดูเหมือนแบบเนี้ย ไม่ไหม้หน่อยนึงแล้วก็พอแห้งๆก็สุกแล้วนะครับเนี่ยเออต้องไม่ไหม้
อ๋อ อันนี้นะคะก็คือ
ครับครับอันนี้
คือเราก็จะต้องดูให้สีเนี่ยมันเปลี่ยนไปเนาะ
เออใช่ ใช่ ใช่ใช่
สีของกระบอกไม้ไผ่เปลี่ยนไปแล้วก็โอเคใช้ได้แล้วนะคะถ้าไม่สุกค่อยจีใหม่
ครับครับ ครับสุกแล้ว
<laughs> นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรารอให้สุกก่อนนะคะกระบอกที่เราได้ทำไปนะคะเดี๋ยวเรามารอชมตอนที่เสร็จแล้วว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะออกมานะคะน่ากินขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรารอชมกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะหมูหลามจากกระบอกไม้ไผ่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ
หอมน่ากินนะคะ
น่ากินนะคะกระบอกน้องก็จะเล็กลงนะ <laughs> นี่นะคะคราวนี้ อยากที่จะเห็นข้างในแล้วอุ้ยร้อนนะ <laughs> อยากที่จะเห็นข้างในแล้วว่าข้างในของมันเนี่ยเป็นแบบไหนคือสามารถที่จะ
ใช่
ผ่า
ไม่ผ่าครับต้อง
ไม่ผ่ามี
แล้ว
ต้องเป็นแบบไหนคะต้องทำแบบไหนคะที่
เดี๋ยวให้
ตี
จะได้กินอ๋อตีเลยใช่ไหมคะ
ตีตีตีแล้วก็
ตีแล้วก็ใส่
ค่ะ
อ๋อสาธิตเลยค่ะ นี่นะคะ
อ๋อ
วิธีการเคาะนะคะ
เคาะแล้วก็ยังไงใส่ตัวใหม่หรือตัวนี้
เต็มที่นะคะเอากระบอกเขาก็จะแตกเองใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่กระบอกไม่แตก
อ๋อมันจะ กระบอกไม่เป็นไรเลยแต่ว่าเนื้อหมูข้างในใช่ไหมคะมันจะแบบหลุดออกมา
กระบอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราลองอันนี้คือส่วนที่เสร็จแล้วนี่โห
อย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวผม
อ๋อ
หลุดออกมาง่ายมากนะคะ หลุดออกมาง่ายมาก
ครับครับ
นี่ค่ะ
โอ้โห
ปกติ
หมูหลามกระบอกไม้ไผ่นะคะ
ต้องตัดปกติ นี่ครับนี่ครับ
อันนี้แค่เคาะเบาๆนะคะเนี่ยออกมาแบบดีมากนะคะ
สุดยอดเลย
นะคะ
โอ้หมดหลุดหมด
เดี๋ยวรออีกสักหนึ่งอัน
อีกบอก นี่นะคะเบาๆนะคะเคาะเบาๆนะคะนี่นะคะอีก
โอเค ลองดู หกกระทะ
หนึ่งอัน
นี่
นี
ออกมาแล้วครับ
่ว้าว
โอ้ยมาพร้อมกับกลิ่นหอมๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวชิมครับชิมได้ครับไหนกระบอกน้อย
เป็นช่วงที่ใครชอบมาก
เรา รอมาคอยมานานนะคะช่วงนี้นะคะ
ไปจ้องกู นี่ครับ
แก้วดูแล
พร้อมยังคะพี่ฝ้าย
พร้อมแล้วค่ะ
ตักก่อนเลยเรา
เอาเลยครับ
ตักก่อนเอา
เอาเดี๋ยวเอาชิ้นที่มันยังไม่ร้อนนี่
เอาเราต้องชิมร้อนๆสิคะ
เอาเราจะเป่าก่อนหรือเปล่านะคะอันนี้ นี่นะคะ
ขออนุญาต
ขออนุญาตนะคะ
เอาเลยครับเอาครับ
ขออนุญาตนะคะ เราต้องเป่าไหมคะเนี่ย
ไม่เป่าอ่ะ
ไม่ ครับไม่
อร่อยแล้วมันหอมอ่ะพี่ฝ้าย รสชาติเหมือน
แน่นมากความรู้สึกคือหมูแน่นเพราะว่าเราใส่หมูเต็มที่เลย
ใช่แล้วก็มีแบบกลิ่นของสมุนไพรต่างๆที่มันแบบขึ้นจมูกอ่ะตะไคร้ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้
อร่อยมากค่ะ
เอาอีก
เอาอีกนะคะอ้าว
เอาครับเอา
อร่อยมากเลยค่ะ ข้าวต้องมาแล้วนะคะ
ใช่กินกับข้าวได้ด้วยไหมคะเนี่ยอ๋อกินกับข้าวอ๋อกินกับข้าว
ถ้าได้ครับแล้วกินกับข้าวใช่กินกับข้าวใช่กินกับข้าว
เราต้องกินกับข้าว
กินกับข้าว
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก
ลองชิมฝีมือตัวเองหน่อยนะคะ
เอา
ลุงแก้วพี่แสนว่าชิมบ่อยแล้วนะคะ
ชิมครับครับผมชิมบ่อยแล้ว
และนี่นะคะก็คือหมูหลามกระบอกไม้ไผ่อาหารของกลุ่มชาติพันธุ์ลาหูนั่นเองค่ะ
ครับ
นี่นะคะน่ากินมากนะคุณลุงกับพี่คุณลุงนะคะกับพี่ก็ทำออกมานะคะน่ากินแล้วก็รสชาติคืออร่อยกลมกล่อมมากนะคะอย่างที่บอกไปนะคะส่วนผสมก็กะเอาพอประมาณนะคะของเรารสชาติมันออกมาดีเองแบบนี้เลยนะคะโอ้โห
ใช่ครับ
ค่ะ
อร่อยมาก นะ
ถ้าสนใจนะคะเมนูนี้ลุงแก้วแนะนำเลยค่ะเชิญชวนไปที่หมู่บ้านได้เลยค่ะ
ผมอยู่อำเภอคลองลานนะครับก็ผมอยู่หมู่
ค่ะ
13 นะครับบ้านคลองปลา กลุ่มสุขสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้า สนใจก็ ติดต่อได้เลยนะครับก็ชิมได้เลย <laughs> ครับครับสามารถชิมได้
ชิมได้นะทางที่ดีไปเยี่ยมชมที่หมู่บ้านก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
นะคะแต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะเราก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นอยากที่จะไปชิมแล้วก็ชมวิธีการนะคะคุณลุงนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
ทุกท่านเลยนะคะเราจะได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตแล้วก็อาหารการกินนะคะที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะลุงแก้วแล้วก็พี่แสนขอบคุณ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะลาไปกับความอร่อยของหมูหลามกระบอกไม้ไผ่นะคะ
ใช่ค่ะโหน่ากินมากนะคะเราก็จะกินกันไปเรื่อยๆนะคะ
อร่อยค่ะ
ทุกคนทานนะครับทานได้นะครับ
ได้ค่ะ
นะคะ นะคะไม่เป็นไรนะถ้าทุก คนไม่ทานเราสองคนกินได้นะคะ
ไม่เป็นไร กินครับกิน
เชิญได้นะคะนะคะ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะคะ
ครับครับ นี่ครับถ้วยน้อยๆก็มีนะครับ
ต้มไก่
น้อย
กำลังจะไปแล้วนะคะต้มไก่
อืม อืม
ต้องทำหน้าฟินนะ
อร่อย
ลองชิมก่อน
คะอร่อย
ขอข้าว
มา
ลองชิม
ชิม
อ่ะขอข้าว
นะของข้าวนะคะ
ข้าวมาแล้ว
อร่อย นะคะ
ลาหูภาษาลาหูอร่อยต้องพูดว่าอะไรคะ
อร่อยต้องพูดอะไรคะ
เมนจ้า
เมจ้า
แม่นจ้า
เมนจ้า
นี่แต่งชุดลาหูมาแล้วนะเนี่ย
ลาหูครับจ้าใช่ลาหู
นะอันนี้ผู้ชายแต่งอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะนี่ก็เป็นผู้หญิงนะคะ
ครับครับผู้ชาย ครับอันนี้ผู้หญิง
อร่อยนะคะ
แม่นจ้า
แม่จ้า
ไม่จ้า
แม่นจ้าหมูหลามกระบอกไม้ไผ่แม่นจ้า
แม่จ้า ครับ
อร่อยค่ะ
นะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยจริงขอข้าวเลย
ครับ
ขอข้าวนะ
นะหนู